ครับมาเจอกันอีกคลิปมาดูแมคโครจะแซะบุ้งกี๋ด้วย ต้นไม้ครับ กำลังทำที่แซะบุ้งกี๋นะ โอ้โห แต่เปรี้ยวเลย ขูดจากขูดเอาหักไปอีกท่อนนะครับ <laughs> มันชันเกินไปหรือเปล่า นู่นครับนู่นคันหนึ่ง นี่คันหนึ่งครับ เดินมาแล้ว ยางมาเศร้าตัวนี้ <laughs> แมคโครกับที่แซะบุ้งกี๋ของเขาครับ โอ้โห ออกดีมาก โอ้โหก้อนอย่างใหญ่นะ เอาแซะครับแซะ แซะครับแซะ พอแล้วครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอา เอ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเสียมมาแซะครับ นี่ครับเดี๋ยวประมาณนี้
อ่อนพี่มันแก่ๆพี่ ทำนี่ก็ได้อยู่หรอกวะ
ไปครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาเสียมมาซัวต่อ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทีมงานตอมแตมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ